ตามท้องตลาดนะครับเนาะนะครับหรือห้างต่างๆเป็นระบบไฟนะครับจะมีไฟหลากสีนะครับเพื่อสร้างความสวยงามให้กับระบบหนังกลางแปลงของเฮา นะครับผมก็ใส่ได้กับไฟบ้าน220โวลต์นะครับ สายก็จะมีระบบไฟอยู่1เส้น2เส้น3เส้นกับไฟวิ่ง อันนี้อีกด้านของระบบไฟ ครับผมอันนี้คือจอสู่แสงนะครับที่ใช้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ถัดไปครับบาดนี้จะเป็นการทดสอบฉายจอขาวมุกนะครับซึ่งอีสานบ้านเฮาก็จะ เอาจอสู่แสงลงนะครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า จอขาวมุกนะครับจะมีความแตกต่าง นะครับ เหมือน จอขาวมุกจะมีความแตกต่าง กับจอสู่แสงนะครับแบบใดนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันนะครับเดี๋ยวทีมงานอีสานบ้านเฮาก็สิ เอาจอ สู่แสงนี่พับขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็มาเบิ่งภาพจากจอขาวมุกนะครับในช่วงเวลาพลบค่ำนะครับผม ลำแสงที่ยิงมาจากเครื่องโปรเจคเตอร์ความสว่าง 3,600 ลูเมนนะครับภาพ ความคมชัดของภาพ จะมีความแตกต่างกับจอสู่แสงบ่นะครับอยากให้ ทีมงานนะครับผู้ที่มีใจรักในหนังกลางแปลงหนังจอเล็กหนังจอจิ๋วเบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวตอนนี้ครับปลดจอก่อนนะครับผม ส่วนภาพก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปลดจอไปนะครับ ในการฉาย ในครั้งนี้นะครับเราก็มีหลอดไฟนะครับหลอดไฟสองหลอดนะครับผม นะครับหลอดไฟ2หลอดนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหลอดไฟก่อนนะครับ นี่คือหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟ2หลอดนะครับในการ ส่องสว่างไปจอนะครับ แล้วก็ เครื่องฉายครับนะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับที่ใส่ในการยิงภาพซึ่งเป็นการทดสอบนะครับให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับ เดี๋ยวแผ่นกล่องมานะครับผม ครับเดี๋ยวทีมงานจะ เอาจอสู่แสงพับขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อจะ ทดสอบจอขาวมุก ความคมชัดนะครับ ความละเอียดนะครับระหว่างเนื้อจอทั้งสองเนื้อนะครับ เดี๋ยวขอ อนุญาตถอดไมค์ก่อนนะครับเนาะ ชืบนะครับไม่เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้เนาะครับเนาะ ในการถ่ายทำ อีสานบ้านเฮาไม่ขาด ทดสอบ1 2 3ทดสอบ ครับหลังจากที่ทดสอบจอสู่แสงเรียบร้อยแล้วนะครับอีสานบ้านเฮาก็เอาจอสู่แสงพับขึ้นไปข้างบนนะครับบ้านนี้ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับอันนี้เป็นจอขาวมุกนะครับ ให้เบิ่งความแตกต่างนะครับเนาะ อยากให้ บรรดานะครับทีมงานนะครับหรือว่า แฟนคลับนะครับของอีสานบ้านเฮาได้เบิ่งนำกันนะครับนี่เป็นความแตกต่าง ระหว่าง จอสู่แสงกับจอขาวมุกนะครับผม นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเขาจะ ย้อนภาพไปตรงที่ว่าให้มันภาพ กลางเว้นนะครับมันจะเป็นแนวใดนะครับผม ครับนี่คือการย้อนภาพนะครับจากไฟหนังนะครับมาเป็นภาพตอนกลางเว้นนะครับเป็นการฉายหนังนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งความแตกต่างระหว่าง อันนี้คือจอขาวมุกนะครับจอมุกด้านนะครับ แตกต่างกับจอสู่แสงนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับพิจารณากันเอาเองเนาะครับเนาะซึ่งอีสานบ้านเฮาก็จะพยายามนะครับ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับหนังกลางแปลงหนังจอเล็กนะครับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับเดี๋ยวจะเปิดเสียงนะครับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับเนาะ ในช่วงการทดสอบของจอ ขาวมุกนะครับหรือว่าจอมุกด้านนะครับ โน้ตบุ๊กในการฉายนะครับและก็สถานที่ฉายกว้างกว่าเดิมนะครับ เชิญพี่เชิญน้องเชิญท่านผู้ชมนะครับเบิ่งระบบหนังกลางแปลง EP 2ได้แล้วครับเชิญชมครับ นะครับ นี่คือจอหนังนะครับผม อันนี้คือระบบไฟนะครับเป็นระบบไฟนะครับระบบไฟของเฮาเนาะ นะครับอันนี้คือตู้ลำโพงข้างละ2ใบ นี่คือข้างละ2ใบนะครับ ทีมงานของเฮาก็มาหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับผม ครับผมหลังจากที่ติดตั้งระบบหนังกลางแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับใส่เวลาติดตั้งอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับมันนี้กสีมาให้พี่ให้น้องเบื้องระบบไฟแสง ธงชาติ สองขาระบบไฟนะครับระบบไฟมันนี้ระบบไฟ ฉายหนังในสถานที่แห่งใหม่นะครับระบบไฟนะครับ ส่วนลำโพงนะครับก็เหมือนเดิมข้างละ2ใบ ครับข้างละ2ใบ ตรงนี้คือบนแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับจอนี่จะดึงให้ตึงนะครับ เวลาการฉายภาพยนตร์นะครับหรือฉาย หนังลงบนจอ ภาพจะออกมาชัดบ่ย่นนะครับถ้าดึงตึงนะครับ อันนี้ก็มีรอยจักหน่อยเพราะว่าอีสานบ้านเฮากะใช้ แต่อยู่แถวบ้านเจ้าของนะครับ ในการใช้ EP 1ก็ใช้อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะ EP 2ก็ใช้อีกบ้านหลังหนึ่งครับ เบิ่งระบบไฟเท่านึงแล้วครับเนาะเดี๋ยวนี้เป็นการเช็คระบบไฟ นะครับ นะครับเดี๋ยวตอนค่ำๆจักหน่อยจะลองระบบไฟนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ครับมานี่มาเครื่องฉายนะครับนี่คือเครื่องฉาย นะครับเป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ Acer ความสว่าง 3,600 ลูเมนนะครับเบื้องเลนครับบานี้ นะครับแต่ทีมงานเอากล่องมาซูมนะครับเลนนะครับนี่เลนนะครับเลนในการฉาย
ต่อไป
สำหรับคลิปนี้อีสานบ้านเฮาได้ทดสอบการฉายหนังนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เป็นการทดสอบฉายหนังบนจอ 2 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือจอสู่แสง ประเภทที่ 2 ก็คือจอขาวมุกนะครับ ให้ ท่านผู้ชมให้พี่ให้น้อง ผู้ที่มีใจรักในหนังกลางแปลง จอเล็กจอจิ๋วได้เบิ่งกันนะครับ ให้พิจารณาตัดสินใจกันเองนะครับว่า จอ สู่แสงดีบอ จอขาวมุกดีบอนะครับซึ่งทีมงานของเราก็จะพยายามนะครับหาจอหนังนะครับหรือหารูปแบบการฉายหนังนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ เกี่ยวกับมหรสพพื้นบ้านนะครับที่มียาวนานมากกว่าประมาณ 20-30 ปีนะครับ เมื่อนี้อีสานบ้านเฮาก็ได้นำเสนอนะครับให้ ทุกท่านได้เบิ่งนะครับผมอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับอีสานบ้านเฮานี้นะครับเด้อเพื่อสิได้ทำคลิปดีๆ คลิปม่วนๆให้พี่ให้น้องเบิ่งสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ไปไปลูกไปอีก พ่อลูกมาแล้ว ลูกมาแล้ว
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยหาง
ฮะ
ตั้งหาง